ก็นำโดยคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ เรามาดู ความงามของ ขบวนของกระทงนะครับ ของแต่ละคณะ ภาควิชา ต่างๆนะครับ ว่าเขามีการ เตรียมความพร้อม และจัดเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ก็อีกสักครู่นะฮะก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะครับ นี่เป็นคณะ สาธารณสุขศาสตร์นะครับ ก็จะมีการจัดเตรียมไว้ในนี้นะฮะ คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับ ก็มีน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับตอนนี้เตรียมความพร้อม เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแล้วก็ขบวนนี้นะครับเป็นขบวนของคณะเทคโนโลยี ดิจิทัลนะครับ คณะเทคโนโลยีดิจิทัล มีการจัด ขบวนได้สวยงาม ทีเดียวนะ